สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัตโอ้ยแดดพี่น้องเอ้ย นี่จะสองทุ่มแล้วนะ ให้ อยากมาโชว์บรรยากาศค่ะ โชว์แดด โชว์แดด มาเป็นโชว์บรรยากาศ หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ หลังบ้าน เห็นบ่ หญ้าเริ่ม เขียวแล้วจ้ะ ตั้งแต่กี้ยังเป็นกลาง กลางซางอยู่เนาะจ้ะเนาะ แดด แดด โอ้ย เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย ป้าจะพาไปดู บริเวณรอบๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดิน หลังบ้านอีกแล้ว มาดูความแตกต่างจ้ะ หลังจากมีแดดอยู่สองสามวัน ดูหญ้าเขียวอืดตื้อแล้วพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มมีไอ้นี่แล้วเนาะ มีใบมีอะไร มีใบโป่งมาแล้ว ตั้งแต่กี้เป็น คลิป ล่าสุดที่ยังเป็นกิ่ง เป็นสีน้ำตาลอยู่เลยเนาะ มื้อนี้ก็สี เขียวหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เริ่มเขียวชอุ่มแล้ว วันนี้จะให้ดูบ้านหลังนู้นจ้ะ บ้านหลัง พูนไกลๆพูน จะให้ดูดอกไม้จ้ะ ดอกฟันสิงโต เป็นทุ่งเลยพี่น้อง เห็นบ่ ท่ามกลาง หญ้าเขียวๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเรามีบ้านแบบนี้เนาะ บ้านหลังเขียวๆ ไอ้สีแดงๆนั่นจะเป็นโรงนาเนาะ โรงนาเก่า บ้านหลังนี้ค่อนข้างเก่าเนาะพี่น้อง เพิ่นขายให้คนทางอื่นแล้ว เพราะเพิ่นเป็น คนแก่แล้วเพิ่นก็เลยขาย ขายให้คนทางอื่นมา เพิ่นเฮ็ดเป็นบ้าน บ้านพักตากอากาศ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ดูดอกฟันสิงโต เพราะว่าเขายังไม่มาตัดหญ้าเนาะ ดอกฟันสิงโตมันเลยเยอะ ปกติดอกฟันสิงโตเขาจะตัดทิ้งเนาะ เนี่ยแต่ละ ไอ้เห็นไอ้ตัวขาวๆตรงนี้ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องสำหรับ ที่นอนของหมาเนาะ หมาที่เขาใช้ลากเลื่อน เลื่อนหิมะนะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆจ้ะ พายางไปเบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่จ้ะ ย่างหลายเลยเพิ่นบ่ทันได้จัดมาตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะมันก็เลย มันก็เลยจะเป็นเห็นหลายหน่อยนึง ปกติหญ้าเขาก็จะตัดจนจน เตียนเนาะค่ะเนาะมันก็เลย นี่ก็ยังมีอยู่นี่ แดดดีเนาะค่ะเนาะแต่ก็ถือว่ายังหนาวอยู่ อู้นอ้อม จ้ะนู่นสุดลูกหูลูกตาเลย อันนี้ก็โรงนาเก่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ที่บอกว่า เพิ่นเฮ็ดไว้ให้หมาเนาะจ้ะเนาะหมาลากเลื่อน นี่ เยอะมากค่ะ นี่ก็ นี่จ้ะ ที่ให้หมานอน เขาจะทนต่ออากาศติดลบได้เยอะมากๆนะคะเนาะหมา ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะอยู่ข้างนอกเลยติดลบสามสิบสี่สิบนี่ทนได้สบายเนาะค่ะเนาะ โอ้ทางพุ่นก็อีกบ่ไกลก็เป็นทะเลแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้อง ลงไปนอนเนาะค่ะเนาะทำมิวสิก <laughs> เออพุ่นน่ะหลายคัก เออ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อ๋อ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 อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ